สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะคะ หรือถนนคนเดินท่าแพค่ะ ศูนย์รวมหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์ความเป็นล้านนาค่ะ ที่นี่มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและในประเทศนะคะ ที่มาเที่ยวกันในที่นี่ค่ะ มีทั้งอาหารของ handmade แล้วก็สินค้ามากมายค่ะ ค่ะสินค้าส่วนใหญ่ในถนนคนเดินท่าแพนะคะ ก็เป็นหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวเชียงใหม่ค่ะ ที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ เป็นทั้งงานไม้งานผ้า และเป็นการประดิษฐ์ประดอยนะคะ ที่คิดขึ้นมาจากคนขายค่ะ
อ่าเสน่ห์ของถนนคนเดินทุกวันนี้อยู่ที่สินค้าแปลกแปลกใหม่อ่าเป็นสินค้าหัตถกรรม คนขายมาเจอคนซื้อโดยตรง ครับผม
โดยถนนคนเดินนะคะ จะเริ่มต้นที่ข่วงประตูท่าแพจนถึงวัดพระสิงห์นะคะ และในแต่ละแยกนะคะ ก็จะมีสินค้าสวยงามมากมายค่ะ เราวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับถนนคนเดินท่าแพค่ะการรายงานสวัสดีค่ะ